สบายดีมื้อนี้ <coughs> เนื่องจากว่าบ่าวเอื้อดูดน้ำใส่เขาเนาะที่ว่ามันแห้งแล้ง แล้วก็เหมือนสิพาไปเบิ่งป่าในหนองบ่าวน้ำเพิ่นสิตึกแหไปติดตามชมกันเลย ดูดจนแห้งนั่นเองเนาะเบิ่งเด้อผู้ดูดน้ำใส่เขาน้ำหนองหลายบ่หลายบ่าวน้ำเพิ่นสิตึกแหให้เบิ่ง
จักสิแตกหรือบ่แตกก็มาถ่ายเอา
<laughs> เพิ่นสิตึกแหเป็นบ่เนาะ
หาปลาตัวใหญ่ๆ
โอ้พอได้กินอยู่ดอกถ้ามีปลา
มีแต่สลามเท่านั้น
สิได้บ่เนาะมาลุ้นกันเบิ่งเด้อสิได้ปลาหรือสิได้ขี้เหงื่อ <laughs> ได้แต่ขี้เหงื่อไปติดตามชมตอนต่อไปเนาะว่าสิได้บ่บาทที่สองเนาะสิได้อยู่บ่เนาะชุม <laughs> ตึกแหก็บ่แตก <laughs> บ่เป็นตาได้ไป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 สอนดีกว่าขนาดนี้นะบ่ได้ดอกตึกแหนะไปสอนเอากุ้งพูไปติดตามชมเนาะบ่าวน้ำเพิ่นสิสอนกุ้งเมื่อก้อยกุ้งหรือว่ากุ้งเต้นนั่นเอง
คือต้องไปต้องไปเก็บอ่ะนะไปไล่อยู่น้ำน้องกระโจกขี้ดินน้องน้ำ
ปลาโถ มาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่ง นี่คือ นี่คืออีหยังคือมันกระดกกระเดียแท้นี่ฮะ ปลา โถ
กุ้งกับปลาซิว
ทั้งกุ้งทั้งปลาคอ มีหอลูกปลาดุกน้อย เห็นบ่เนี่ย มีปลาคออีกแล้วปลาคอ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปอันนี้จะไปปล่อยใส่น้องเฮา
ตัวนี้สิปล่อย ไปไปล้าง
สิบ่เก็บบ่
ไปใส่น้ำแล้วเก็บขี้ดินนอกแล้วจังเก็บเอา
ไปติดตามชมตอนเก็บเองเนาะ บ่าวนำเพิ่นตื่นเต้น
ไปตั้งก่อน
เบื้องหน้าคนตื่นเต้น
คนสิโต๊กเลย
บาทแรกบาทแรกฝนก็สิตกจังหน่อยเนาะ
ไม่ไปแล้ว
มาเก็บกุ้งไปนำกัน ทั้งกุ้งทั้งกระปู
อีปู
ปูเพิ่นก็สิเอามากิน กุ้งเพิ่นก็สิเอา
เอาคือแบบไปแบบนี้
ปาดปลาซิวใหญ่ ปลาซิวยักษ์ปลาซิวยักษ์ อู้ ตกลงนี่ก็สิเรือ เอาตัวสิปล่อยได้ซะ
ดู
เก็บเอาเก็บเอา
ทั้งกุ้งทั้งป่าโอ้ลูกปลาขอนะบางนึง เก็บเข้าเบิดเลย
เอาตัวปล่อยได้ซะ
โอ้ยตัวป้อยมาเลยสิเลย
ก็นี่ไงตัวปล่อย บ่กินนะตัวน้อยโพด เอาไว้กินบัดมันใหญ่ๆ
เออ
ปาดปลาซิวเมีย ตัวใหญ่คัก
ค่อยว่าไปเสื้อน้ำเอามันอย่างสบายนี่ก็ขี้ดินคือเก่านะ เจ้าเสี่ยวจังเลย
ฮุบเอาแบบนั้นเลยเหรอ แล้วค่อยไปล้างอีกทีหนึ่งป่ะ สอนสอนสอนหลักไปล้างอีกทีหนึ่ง อ่ะหุบเอาก็หุบ
บ่ว่าเอาอยู่ในน้ำมันก็มีเปิ้น
อีเริ่มมีเปิ้น
ฝนก็มาปะ
ฝนก็สิตกลินจักหน่อย เอาซิดเอาซิดเอาฟ้าวฟ้าว ซิดเอารถ <laughs>
แม่ของกูตรงนั้นน่ะ
สิกินอะไรสัก ฟ้าวคือ อืมซิดเอารถ ฝนก็สิตก บาทเดียวเด้อนี่เด้อบาทเดียวน้องคิดจากว่าบ้านน้ำมัน <laughs> ซิดเอาโลด
ตั้งกอง มันไปแต่ป่าแล้วกุ้งมันบ่ไป
ไปก็เก็บเอา โอ้นี่คือกระปูงามโค้ง ไหว เต็มหน้ากล่องเลย โอ้มึงเนี่ยหนีบไว้ อย่าดึงอย่าดึง
ว่างลง
อย่าดึง ถ้าดึงเนี่ยขาดโลด ปล่อยละค่อยปล่อยละ เออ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  คุยแล้ว
มันบ่นั้นบ่กุ้งมันบ่ไป มันก็มาแต่ป่า
ปลาคอย ปลาโถ นี่กุ้งหรืออหย่างนี่ โพดโพ พ่อแพ่แม่กุ้งกระดอกกระเดีย
คุณ
<laughs> ปลาเขาน้อยหลายหลายเด้อ มีสิทธิ์ที่จะปล่อยอีกแล้วนะนี่ <laughs> หรือสิมก
บ่จัก
มือน่ะปล่อย ปล่อยหลายตัวได้เหมือนก่อน
ในกุ้งมันนี่ก็ยังหลายตัว
อ๋อลูกปลาดุกตรงนี้มันยังไง เอามือเลี้ยงไปได้วะ เลี้ยงใส่อ่างเนาะ ดีป่าวะ ปลา เอามาจับมึง นี่นะ อย่าจับแห้งเด้อมันสิตาย
ถ้าเก็บนั่นบ่ได้หลายเก็บมันขี้หลายถ้าถ้า
เดี๋ยวค่อยไป
เก็บไปอยู่น้ำ
เดี๋ยวค่อยไปเลือก
ที่สิตายก็นั่นที่
ไปเอาน้ำใส่ไป มันสิตายเบิด โอ้ยสอนสองบาทสามบาทได้นี่เด้อ เพีย เพียโอ
ลบลบ้
ย ใส่น้ำไหมนี่ ใส่น้ำจังหน่อยนะยันยันปลาดุกกับปลาคอเป็นตาย กับปลาน้อยกับปลาน้อยแหละ ปลาซิวน่ะสิตายไปแล้ว ใส่ว่ายันปลาดุกปลาคอเป็นตายเนาะ
อันน่ะ
อันใด มาเบิ่งบ่าวน้ำมันสิล้าง คือสิล้างหลังจากที่ เฮาสอนแล้ว อุ้ยอย่าสั่นแห้งเลย
จักสี น้ำลงอีก น้ำมันตื่น ตายจนเบิดละปากอะไร
ปลาซิวได้ตายเบิด
ยังเกาะ ได้อยู่ ลงอยู่
เป็นล่างเนาะ
มันบ่ไปตามทางมันเลย ฮะ จัก ขึ้นย่อขึ้นบ่แห้ง
ไปล่างขี้ดินเอาละยานะมาเลือกเอา กุ้ง กุ้ง
จักเสียวกบมาได้ใส่ เลี้ยมไปอันนั้น
ปาโถ
เอามาขอทาง
แป๊บนึงแป๊บนึง สอนสองสามบาทเลยนี่ ได้อยู่ อุ้ยเดี๋ยวเหี่ยเดี๋ยวเหี่ย เพิ่นสิล้างเอาขี้ดินออกก่อนกับขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อ มาขี้หินนะ
มีแต่มาขี้หิน น้ำมันตื้นนะ
มาเบิ่งนำกันเนาะสิได้หลายปานใด โอ้ได้หลายเติบเด้อ ทั้งกุ้ง ปลาซิว คลิปนี้ก็พอสมเหตุสมควรเนาะ ให้อ้ายเอื้อยหรือว่า พี่ๆได้เบิ่งกัน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำก็ขอสบายดี
สบายดี
ฝากติดตามด้วยเด้อครับผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆ มือใหม่